อ่าครับ อ่าของผมมันเป็นโปรแกรม เกี่ยวกับผู้ป่วยนะครับ ก็โค้ดมันจะอยู่ตรงนี้ ก็คือว่า กดปุ่มแล้วมันจะสร้างรหัสอัตโนมัติให้ ปึ๊บ ก็คือว่ามันจะไปเช็คก่อนว่าในฐานข้อมูล มันมีจำนวนผู้ป่วยทั้งหมดกี่คน ตอนนี้มันมีสองคนนะครับ ค่ามันก็บวกหนึ่ง กด มาให้อัตโนมัติมันก็จะกลายเป็นสามครับ ก็ไปดูที่โค้ด ครับ ก็ตรงนี้ เป็นของเป็นโค้ด C Sharp นะครับ ก็ วี บี ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ กำหนดเวลากำหนดปีปัจจุบัน ครับ dot to string ครับ แล้วก็เดือนครับ จากนั้นเอาค่าที่ได้ของปีและเดือนมาใส่ใน string ที่ชื่อว่า year และ month จากนั้นตัวนี้ประกาศเอาไว้ก่อนครับ เพื่อจะมาใช้ข้างล่าง int i ครับ สร้างเอาไว้เพื่อที่จะเอา ค่าที่เป็นปีครับ ตอนนี้มันยังเป็นปีของคริสตศักราชอยู่เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นค่าสองตัวนะครับ เป็นหนึ่งสาม จะเอาสร้าง int i เนี่ย เพื่อเอามาคำนวณครับ ครับ result เก็บค่า year ไว้ ครับ ก็ตรงนี้เป็นการ ระบุว่า int i แล้วก็ convert ค่าที่เป็น string ของ year ครับ จากหนึ่งสามนะครับ มันมันตอนนี้มันเป็น string อยู่ก็ convert ให้มันเป็น int ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวนี้ แล้วก็ จากนั้นมันถึงจะเอามา มันถึงจะมาคำนวณได้ ตอนนี้มันกลายเป็น int ทั้งคู่แล้ว ก็คือว่าประกาศเป็น int year แล้วก็บวก สี่สาม ก็คือบวกก็กลายเป็นปีไทยครับ จาก หนึ่งสาม ก็เป็น ปี สองพันสิบสาม ก็เป็นปี ห้าหก ครับ จากนั้นก็ตัวนี้ก็คือตัวที่ประกาศไว้ข้างบน เอามาต่อ string กันนะครับ ตอนนี้ year กลายเป็น ห้าหก แล้วก็ month กลายเป็น ศูนย์หนึ่ง ครับ สร้าง string ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับ string ผม ถ้าลองลองลองอ่านดูจะเข้าใจว่ามันความหมายว่าอะไรครับ เขียนยาวเพื่อให้ตัวเอง เข้าใจเพราะว่ามือใหม่เหมือนกัน ครับสองข้างหน้าก็คือ make out ครับ ก็เป็นรหัสของแผนกหรืออะไรก็ว่าไปครับ แล้วก็ต่อด้วยครับ string ครับ ที่เราสร้างเอาไว้ ตอนนี้ก็จะเป็นค่า ห้าสาม แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ย ตัวนี้เอาไว้ ไว้คำนวณไว้บวกทีละหนึ่งทีละหนึ่งไปเรื่อยๆ ครับ อ่า มาเข้าเงื่อนไขครับ ให้มันไปเช็คก่อนครับ ของผมมันเป็นสร้างเป็นแบบ Data Set ก็มันจะเข้าไปดูใน ใน ในฐานข้อมูลก่อน มันเช็คดูก่อนว่ามีในฐานข้อมูลทั้งหมดเท่าไหร่ ถ้าไม่มีก็คือเท่ากับศูนย์นะครับ มันก็จะเอาตัวนี้ออกมาโชว์ใน text box หนึ่ง ค่าที่โชว์ออกมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สอง ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แต่ถ้าไม่ ก็หมายความว่ามันมี ก็ให้ไป ให้ไป select ในฐานข้อมูลนะครับ ตัวนี้ก็คือ select ใน dataset แล้วก็ให้มันเรียงจากเลขมากไปหาน้อยก่อน ครับ จากนั้น ก็ เอ้ย จะเรียงจากน้อยไปหามาก อ่า D E S C แล้วก็ประกาศ ตัว int ตัวนี้เอาไว้เพื่อ เพื่อมันจะไปจับ อ่า เหมือนจะไปจับค่าสุดท้ายของ ของที่มันเรียงออกมาแล้วครับ ว่ามันเป็นเลขเท่าไหร่ แล้วก็เอามาบวกอีกหนึ่งครับ แล้วก็ เอามาโชว์ที่ text box หนึ่งครับ อของผมทำแบบนี้เพราะว่า ตอนแรก ตอนแรกใส่ เป็น มีตัวอักษรที่อยู่ข้างหน้าครับ แล้วโค้ดตรงแถวๆนี้มัน error เพราะมัน เพราะมัน ตรงนี้มันเป็น int แล้วตรงนั้นมันเป็น string มันเดี๋ยวมันไป แปลงค่าแล้วมันแบบ งงครับ มัน error ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวเลขทั้งหมด ครับ มีแค่นี้ครับ